ตั้งกับผมใช้แมกม่าเนี่ยสิบสองวันและสิบสามวันนะผมยังไม่ได้ฉีดเลยเห็นไหมก็ยังไม่เห็นมันเป็นอะไรนี่ปกตินะผมฉีดสามวันครั้งอะจนผมท้อใจละ
อืม
สามวันครั้งนะที่ผมพูดจริงๆนะพูดจากใจเลยใจเกษตรกรเลยคือสามวันครั้งสามวันครั้งตั้งเราฉีดแมกม่านี่ผมสบายจริงๆนะสบายใจเลยคือว่าไม่ต้องฉีดบ่อย
ไม่เปลืองยาฆ่าแมลง
อ่าใช่ถูกต้องครับ
กลายเป็นแสดงว่าใช้แมกมาประหยัดขึ้นเลย
ประหยัดดิประหยัดอย่างเยอะเลยก็คุณฉีดยาน่ะหนึ่งประหยัดชีวิตคือคุณไม่ต้องฉีดสามสามวันก็คุณฉีดยาสิบสี่วันสิบสองวันก็ได้ผมฉีดยาสามวันจริงตั้งแต่ผมใช้แมกม่าผมไม่เคยซื้อยาฆ่าแมลงที่ขวดละแปดร้อยหรือเก้าร้อยยังเก่งก็สองร้อยกว่าบาท
เหรอ สองร้อยกว่าบาทเอาอยู่แล้ว
ใช่เอาอยู่แล้วครับแค่นั้น ผมเป็นเกษตรกรตัวจริงทำทุเรียนครั้งแรกเกิดมีปัญหาเป็นก้านธูปผมก็เปิดดูในโทรศัพท์นี่แหละครับก็ไปเจอแมกม่าผมลองดูเป็นเป็นครั้งสุดท้ายที่ว่าถ้าเราใช้แล้วอะไม่ได้ผลนะผมก็จะเลิกเลยผมจะไม่ใช้แล้วก็จะเลิกจะไม่ปลูกทุเรียนแล้วเพราะทุเรียนมันจะรักษายากแต่ผมมาเจอแมกม่าเนี่ย
ครับ
ใช้ดีมากพอใช้แล้วหนึ่งแมลงที่เราเราระบาดเนี่ยเราสามารถคุมมันได้
ฉีดได้ พวกไหนมั่งที่มากินเนี่ย
ก็คือไรแดงแล้วก็เพี้ยวเพี้ยวไฟอันนี้เยอะมากเลยนี่ผมใช้แมกม่าไปเนี่ยน่าจะเป็นขวดนี้น่าจะเป็นขวดที่ที่หกหรือที่เจ็ดแล้วนะแมกม่าใช้ง่ายครับถังนะพันลิตรฝาร้อยอ่ะคือสามฝานะผมผสมน้ำพันสองนะแล้วก็ผสมยาตัวไหนก็ได้
อืม ใช้เวลานานไหมกว่าที่ว่าฉีดไปแล้วเพลี้ยจะหาย
ไม่เกินสองครั้งผมเคยใช้ยาตัวตัวที่แพงนะยาที่แพงที่ฆ่าไรแดงขวดหนึ่งแปดร้อยเก้าร้อยลองฉีดแล้วก็ฉีดประมาณสัก ห้าถึงถึงถึงหกชั่วโมงก็ไปเอามาดู
ครับ
มันก็ยังเดินเฉยเลยนะ
อืมขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆครับเดินเฉยเลยแล้วผมก็เลยเพราะผมก็ใช้แมกม่าอ๋อ เอาแค่สามชั่วโมงดูลองดูสิ จากที่ว่ามันตายอ่ะ คือมันเหลือจากประมาณสักจากร้อยเหลือประมาณสักยี่สิบเห็นไหมมัน
นี่คือฉีดครั้งแรก
อาฉีดครั้งแรกแล้วผมก็ซ้ำอีกสามสี่วันผมซ้ำไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คือเลี่ยมก็จะเห็นใบ ที่สวย แบบนี้แล้วแตกมาไม่ต้องกลัวเลยนะใครที่ใช้ใช้ทุเรียนนะนะไม่ต้องกลัวว่าแตกออกมาแล้วเพลี้ยไฟอ่ะมันจะยุ่งคือแมกม่าเนี่ยมันถึงมันจะแพงแต่เราไปใช้ยาตัวที่ถูกแล้วได้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่เอาแมกมาลาวามาผสมยาที่ถูกลงกว่าเก่าไหมหรือว่ายาแพงเหมือนเดิมมาฉีด
ฮะ ฮะ ถูกเลยอันนี้เราใช้ยาตัวที่ถูกเลย
ก็ยังตาย
ฮะตายใช้ยาตามปกติเลยไม่ต้องบวกนะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยาราคาถูกเพราะเรามีตัวคือตัวเนี้ยมันตัวทำให้ยาเนี่ยได้ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ดีผมอยากจะให้เกษตรกรทุกคนนะใช้เลยใช้เหมือนผมอะผมก็จะเลิกปลูกทุเรียนแล้วถ้ามันถ้าคือถ้ามันไม่ดีอะจนมาได้แมกม่านะแล้วก็ลาวาคือลาวาเนี่ยเป็นอาหารเป็นอาหารรองเราเสริมแล้วแล้วยอดมันจะพุ่งไม่เลิกอ่ะคือน่ะ
อืม ก็จะได้ เหรอ
เนี่ยกำลังพุ่งอีกแหละคือจะจะพุ่งไม่เลิกเลยมันจะพุ่ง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 เนี่ยคือเราจะขี้เกียจฉีดยามันเลยก็จะเริ่มแตกยอดแตกยอดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือคือข้อข้อดีของแมกม่าลาวา
แต่ก่อนที่จะมาเจอแมกมาลาวาเนี่ยนอกจากเพลี้ยไฟแล้วเจออะไรมาบ้าง
นี่ครับนี่ครับดูเลยครับนี่ครับร่องรอยเดิมครับนี่เห็นไหมครับ
ร่องรอยของ
อ่าเนี่ยของของไรแดงไง
นี่เหรอมันกิน
ครับมันกินแล้วพอไรแดงมันเป็นน่ะเชื้อรามันก็จะลงตามปกติคือไรแดงมันจะลอกลอกใบเลยนะถ้าเราปราบไม่ได้อ่ะโอ้โห ไม่เกินสามวันนะครับทั้งต้นเลยครับมันจะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามันจะเป็นฝ้าเลยใบอ่ะใบมันจะขาวซีดมันจะเป็นฝ้าเลยไรแดงแอฟริกันนี่ตัวแซบเลยครับนะแต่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 ตัวนี้ปราบอยู่นะ
เหรอ
นี่แมกมา
เหรอ
ผมผมให้ใช้แมกมานะคุณลองเปิดใจใช้แมกมาแล้วคุณจะใช้ยาฆ่าแมลงตัวไหนก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องใช้ยาที่ว่าโอ้โหขวดละพันสองสองพันสามพันตั้งแต่ผมใช้แมกมาผมไม่เคยซื้อยาฆ่าแมลงที่ขวดละแปดร้อยหรือเก้าร้อยอย่างเก่งก็สองร้อยกว่าบาท
เหรอ สองร้อยกว่าบาทเอาอยู่แล้ว
ใช่เอาอยู่แล้วครับแค่นั้น
ระหว่างเมื่อก่อนเนี่ยใช้แต่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียวกับใช้แมกมาผสมยาฆ่าแมลงอันไหนประหยัดกว่ากันตัวไหนแพงตัวไหนถูก
ผมว่าแมกมาเนี่ยมันแพงแต่ว่าแต่ว่ามันถูกนะคือใช้ใช้ยาตัวอื่นนะแพงแต่ฉีดสามวัน
อืม
ผมฉีดสามวันครั้งอะจนผมท้อใจละ
อืม
สามวันครั้งนะที่ผมพูดจริงๆนะพูดจากใจเลยใจเกษตรกรเลยคือสามวันครั้งสามวันครั้งตั้งกับผมใช้แมกมาเนี่ยสิบสองวันและสิบสามวันนะผมยังไม่ได้ฉีดเลยเห็นไหมก็ยังไม่เห็นมันเป็นอะไรนี่ปกตินะผมฉีดสามวันครั้งอะจนผมท้อใจละ
อืม
สามวันครั้งนะที่ผมพูดจริงๆนะพูดจากใจเลยใจเกษตรกรเลยคือสามวันครั้งสามวันครั้งตั้งเราฉีดแมกมานี่ผมสบายจริงๆนะสบายใจเลยคือว่าไม่ต้องฉีดบ่อย
ไม่เปลืองยาฆ่าแมลง
อ่าใช่ถูกต้องครับ
กลายเป็นแสดงว่าใช้แมกมาประหยัดขึ้นเลย
ประหยัดสิประหยัดอย่างเยอะเลยก็คุณฉีดยาน่ะหนึ่งประหยัดชีวิตคือคุณไม่ต้องฉีดสามสามวันก็คุณฉีดยาสิบสี่วันสิบสองวันก็ได้คือประหยัดหลายอย่างเลยนะประหยัดตังค์
เออ
สองประหยัดชีวิตคือไม่ต้องไปสู้กับยาที่มันจะต้องเราต้องไปฉีดต้องไปฉีดมันติดต่อกันสามวัน
เออ
ผมฉีดยาสามวันจริง